สวัสดีจ้า วันนี้ครัวแม่ผึ้งมาชวนทำไข่เจียวถั่วพู เมนูง่ายๆ อร่อยนะคะ แล้วก็ประโยชน์ครบเลยค่ะ มาร่วมแบ่งปันเมนูอร่อยในทุกๆวันกดติดตามครัวแม่ผึ้งได้ตามนี้เลย วันนี้แม่ผึ้งเลือกทำไข่เจียวถั่วพู เพราะว่าเป็นผักที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ช่วยบำรุงร่างกายแล้วก็ลดอาการอ่อนเพลียได้ดีเลยค่ะ แม่ผึ้งใช้ไข่ไก่สามฟองค่ะนำถั่วพูไปล้างให้สะอาดเลย แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เหมือนเวลาที่เรานำไปทำยำถั่วพูค่ะ ถั่วพูทานดีมากเลยนะคะ มีใยอาหารเยอะทานแล้วก็ไม่อ้วน มีวิตามินต่างๆบำรุงร่างกายครบเลยจ้ะ จัดการตอกไข่ใส่ลงไปในชามได้เลย วันนี้ไข่ไก่ที่แม่ผึ้งซื้อมาสดมากๆเลยจ้ะ การดูไข่ว่าสดหรือไม่นะคะ ลองสังเกตที่ไข่แดง เมื่อตอกออกมาไข่แดงจะเป็นวงกลม แดงแล้วก็มีสีสดนะคะ เสร็จแล้วก็นำถั่วพูที่เราหั่นไว้ค่ะใส่ลงไปในไข่ได้เลย แล้วก็นำไปปรุงรสนะคะ แบบง่ายๆ แม่ผึ้งจะใช้ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนชา น้ำปลา หนึ่งช้อนชา เครื่องปรุงง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะได้ไข่เจียวที่มีรสชาติอร่อยและกลมกล่อมมากๆเลย นำไข่ไปทอดได้เลย แม่ผึ้งใช้น้ำมันนะคะ เยอะหน่อย ใส่ลงไปในกระทะ แล้วก็นำไข่ลงไปทอดโดยที่ไม่ต้องรอน้ำมันร้อนนะคะ วิธีการทอดแบบนี้จะทำให้ไข่เจียวไม่อมน้ำมัน ไข่เจียวหอมๆเริ่มสุกแล้วนะคะ ขอบของไข่เริ่มฟูขึ้นมาแล้ว แล้วก็ค่อยๆทอดต่อไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ปริมาณของถั่วพูนะคะ ถ้าใครชอบเยอะก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้ตามความชอบเลยนะคะ ในการทอดไข่แบบไม่อมน้ำมัน แม่ผึ้งจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ดูเลยค่ะว่าไม่อมน้ำมันจริงๆไข่เจียวสูตรครัวแม่ผึ้ง นอกจากไม่อมน้ำมันแล้วก็ยังกรอบนอกนุ่มใน ทานอร่อยค่ะ ง่ายๆเพียงเท่านี้เราก็จะได้ไข่เจียวถั่วพูแสนอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ครบเลยค่ะ มาชิมไข่เจียวถั่วพูเนื้อเด้งๆค่ะ กรอบนอกนุ่มใน หอมแล้วก็มีประโยชน์อร่อยสุดๆเลยจ้า ถ้าท่านชอบการทำอาหารแบบง่ายๆสไตล์ครัวแม่ผึ้ง กดติดตามแล้วเรามาทำอาหารอร่อยๆด้วยกันทุกวันเลยนะคะ